พามาดูบอนสีค่ะ เมื่อวานนี้ได้บอนสีมาสองต้น อันนี้คือจอมทัพนะคะ ได้มาในนามจอมทัพ ราคา เท่าไหร่วะ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท รวมส่งค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นชายชล ซื้อจาก Shopee ได้มาในราคา สามร้อยห้าสิบหก บาทรวมส่ง จริงๆบอนราคา สามร้อยห้าสิบ แต่ว่าค่าส่งเขาคิด ห้าสิบหก บาทหรือไงนี่แหละ แล้วเราก็ไปได้ส่วนลดค่าส่งมา เลยเหลือค่าส่งแค่ หก บาท เป็นมือใหม่เพิ่งเลี้ยงบอนนะคะ ไม่รู้ว่าจะโตหรือจะตาย ลองมารีวิวให้ดูค่ะ เผื่อใครสนใจอยากเลี้ยงบอน เดี๋ยววันนี้จะมีมาอีกสามต้นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะถึงวันนี้หรือเปล่า รออยู่ตั้งแต่เมื่อวาน ก็ยังไม่มาสักที ค่ะ ขอรีวิวให้ดูแค่นี้นะคะ เพราะบอนมีแค่สองต้นค่ะ สวัสดีค่ะ